อยากรู้ไหมว่าการตลาดแบบยั่งยืนคืออะไร ทำไมปี 2025 ถึงสำคัญ ฟังคลิปนี้ให้จบ การตลาดแบบยั่งยืน คือการทำการตลาดที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และเศรษฐกิจในระยะยาว ไม่ใช่แค่เน้นขายของอย่างเดียว แต่ต้องใส่ใจว่าสินค้าและบริการของเราส่งผลเสียต่อโลกไหม ช่วยเหลือสังคมได้หรือเปล่า และธุรกิจของเราจะอยู่รอดได้ในระยะยาวได้อย่างไร ทำไมถึงสำคัญในปี 2025 เพราะผู้บริโภครุ่นใหม่ใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้น พวกเขาพร้อมจ่ายเงินให้กับแบรนด์ที่ทำดีเพื่อโลกและสังคม ดังนั้นถ้าธุรกิจของคุณไม่ปรับตัว อาจจะเสียลูกค้ากลุ่มใหญ่นี้ไป ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนับสนุนเกษตรกรรายย่อย หรือบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือองค์กรการกุศล เริ่มทำการตลาดแบบยั่งยืนตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของธุรกิจคุณและโลกของเรา ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราเพื่อสาระดีๆ แบบนี้อีก